นางแบบสาวถูกหลอกมาไลฟ์สด แนววาบหวิว ถ้าไม่ทำตามจุดจบอาจจะไม่สวย สวัสดีค่ะ สปอยมูฟวี่วันนี้แอดมีหนังเรื่อง The Model Murder มาสปอยเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย หนังได้เปิดเรื่องมาที่เกรซเธอเป็นนางแบบสาวสวยมือสมัครเล่น ความฝันของเธอก็คือ อยากเป็นนางแบบสาวมืออาชีพ วันนี้เธอมาถ่ายแบบกับตากล้องคนหนึ่ง แรกๆก็ดำเนินไปด้วยดี แต่จู่ๆตากล้องก็เลิกถ่ายและอ้างว่าเกรซแต่งตัวมิดชิดเกินไปทำให้ภาพออกมาไม่สวย แล้วเขาก็แนะนำให้เกรซถ่ายรูปแนววาบวิว นั่นจึงทำให้เกรซโมโหเป็นอย่างมาก และขอยกเลิกงานนี้เดินออกไปทันที ในวันต่อมาเกรซได้นัดพบแฟนหนุ่มที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขามีชื่อว่าแม็ก แม็กชวนเกรซให้ไปเรียนต่อด้วยกันที่ไมอามี่ แต่เกรซไม่อยากไป เธออยากทำตามความฝันของเธอมากกว่า แม็กพยายามตื้อและบอกว่าเขารักเธอนะ แต่เกรซก็ปฏิเสธไปในทันที และบอกว่าตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมนะหลังจากนั้นเกรซก็ไปหาแม่ ซึ่งแม่ของเกรซทำงานเป็นพนักงานในร้านอาหาร แม่พยายามบอกเกรซให้ไปสมัครเรียน แต่ก็เหมือนเคย เกรซได้ตอบปฏิเสธ เพราะเธออยากเป็นนางแบบมากกว่า พอเกรซกลับไปถึงบ้าน เธอก็เปิดเข้าไปดูในเว็บเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งไปพบเข้ากับเว็บไซต์แห่งหนึ่ง ที่รับสมัครนางแบบ ซึ่งที่นั่นก็มีที่พักอาหาร และถ่ายรูปให้ฟรีเงินเดือนดีอีกด้วย เกรซไม่รอช้ารีบสมัครงานทันที พอตกรุ่งเช้า เกรซได้รับโทรศัพท์จากช่างภาพว่าเธอได้ถูกคัดเลือกให้ไปถ่ายแบบ แต่ต้องไปถ่ายแบบที่ไมอามี่ เกรซก็ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะที่นี่มันคือโอกาสและประสบการณ์ที่ดีสำหรับเธอเลยทีเดียว และอีกไม่นานเธอจะต้องเป็นนางแบบมืออาชีพอย่างแน่นอน เกรซจึงตอบตกลงอย่างไม่ลังเล พร้อมเก็บกระเป๋าเดินทางออกไปไมอามี่ทันที แต่ก่อนที่จะเดินทางนั้น เธอก็ได้เขียนจดหมายทิ้งไว้ให้แม่หนึ่งฉบับ และในระหว่างเดินทางนั้น เธอได้ส่งข้อความไปหาแม็กแฟนหนุ่มของเธอ ว่าเธอกำลังจะไปถ่ายแบบที่ไมอามี่ พอเดินทางมาถึงไมอามี่ แบตโทรศัพท์ของเธอก็ดันหมดพอดี แต่เกรซก็ได้พบกับคนที่มารับเกรซเธอชื่อว่านิโค นิโคได้พาเกรซมาที่คฤหาสน์แห่งหนึ่ง และได้พบกับตากล้อง เขาชื่อว่าฮันเตอร์ ฮันเตอร์ได้ต้อนรับเกรซเป็นอย่างดี แต่ทว่านิโคได้เผลอหยิบขนมที่มีส่วนผสมของถั่วให้ฮันเตอร์ เขาจึงต่อว่านิโคไปอย่างโมโห เพราะว่าเขานั้นแพ้ถั่ว พอตกเย็นทุกคนกำลังจัดเตรียมอาหารสำหรับดินเนอร์ในคืนนี้ ฮันเตอร์ก็ได้บอกนิโคไปซื้อของข้างนอก เกรซจึงขอติดรถนิโคไปด้วย แต่ทว่านิโคปฏิเสธ และบอกเกรซไปว่าเธอจะไปแค่แป๊บเดียว เกรซก็รอนิโครอแล้วรอเล่า แต่นิโคก็ไม่กลับมาสักที ฮันเตอร์จึงแกล้งทำเป็นดูมือถือ และบอกกับเกรซว่า นิโคลไม่สบายจึงขอกลับบ้านไปก่อน เขาจึงเสนอให้เกรซนอนพักที่นี่หนึ่งคืน เกรซรู้สึกไม่สบายใจ จึงให้ฮันเตอร์เรียกรถให้เธอหน่อย แต่ที่นี่ไม่มีรถให้บริการรับส่งเลย ฮันเตอร์ก็คะยั้นคะยอให้กับเกรซว่าให้พักที่นี่ก่อน จนเกรซใจอ่อน เขาจึงพาเกรซไปที่ห้องพัก พอเกรซหันหลัง ฮันเตอร์ก็รีบออกจากประตูไป เกรซก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่า เธอลืมกระเป๋าไว้ในบ้าน เธอจึงรีบไปเปิดประตู แต่ทว่ามันกลับเปิดไม่ออก เกรซพยายามตะโกนให้ฮันเตอร์มาเปิดให้ แต่ฮันเตอร์ก็ไม่สนใจ นิ่งเฉย แล้วก็เดินจากไป เกรซดูได้ทันทีว่าเธอนั้นถูกหลอกแน่ๆ เธอจึงหยิบมือถือขึ้นมา และโทรหาตำรวจทันที แต่ทว่ากลับเป็นไอฮันเตอร์เป็นคนรับสายและหัวเราะอย่างสนุกสนานเหมือนคนโรคจิต และในวันต่อมาแม็กได้มาหาแม่เกรซที่บ้าน เขาอยากจะรู้ว่าเกรซไปสมัครงานถ่ายแบบที่ไหน และแม็กก็เข้าไปเปิดเว็บไซต์ล่าสุดที่เกรซเข้าไปสมัคร แต่ทว่ามันก็ได้ถูกลบออกไปแล้ว และวันรุ่งขึ้นฮันเตอร์ได้นำอาหารไปให้เกรซที่ห้อง ถึงแม้ว่าเกรซจะถูกขังในห้อง แต่เขาก็ดูแลเกรซเป็นอย่างดี แล้วเกรซก็ได้รู้ความจริงว่ามีนางแบบก่อนหน้านั้นได้ถูกขังแบบเดียวกับเธอ ฮันเตอร์ได้ขู่เกรซว่าหากเธอไม่ทำตามที่เขาบอก เธอจะมีจุดจบยังไง พอนางแบบก่อนหน้านั้นมีจุดจบไม่สวยเลยสักราย แต่เกรซก็ไม่ยอมทำตามคำสั่งของฮันเตอร์ง่ายๆ เขาจึงเอารูปของแม่เธอที่ทำงานอยู่ร้านอาหารมาขู่เธอ ถ้าเธอไม่ทำตามที่เขาบอก เขาจะไปจัดการแม่ของเธอ นั่นจึงทำให้เกรซต้องยอมทำตามฮันเตอร์แต่โดยดี จากนั้นฮันเตอร์ก็สั่งให้เกรซเตรียมตัวไปไลฟ์สด พอเกรซได้เห็นว่าเธอจะต้องทำอะไรบ้าง เธอก็ถึงกับอึ้งและพูดอะไรไม่ออก ฮันเตอร์จึงเริ่มบอกให้เกรซทำตามที่เขาบอกต่อหน้ากล้อง ในขณะนั้นเองแม่ที่เห็นลูกสาวไม่ติดต่อแม่มาเลย จึงได้โทรหาเกรซแต่ก็ไม่มีใครรับสาย ฮันเตอร์ที่สวมรอยเป็นเกรซได้โพสต์รูปลงอินสตาแกรมทำทีเป็นว่าเธอทำงานอยู่ แม่รู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่ง เพราะว่าเกรซไปทำงานโพสต์รูปในโซเชียลแต่ไม่ยอมรับสายของแม่เลย แม่จึงรีบโทรไปหาแม็ก แม็กลองส่งข้อความไปหาเกรซแต่มันก็แปลกที่เกรซได้ตอบกลับมาว่าเธอนั้นรักแม็กนะ เขาจึงรู้สึกว่านี่มันไม่ปกติแน่ๆ เพราะเดิมทีเกรซไม่เคยบอกรักเขาเลย แถมยังปฏิเสธเขามาโดยตลอด ภาพได้ตัดมาที่เกรซกำลังไลฟ์สดเป็นครั้งแรก เธอทำแบบเก้ๆกังๆ จากนั้นเธอก็ตัดสินใจตะโกนขอความช่วยเหลือกลางไลฟ์สด ฮันเตอร์รีบตัดการไลฟ์สด แล้วเขาก็ไปหาเกรซที่ห้องทันที ฮันเตอร์โมโหหนักมาก และบอกว่าอย่าคิดทำแบบนี้อีกนะ เพราะเขาได้ตั้งเวลา delay เอาไว้ แล้วเขาก็เปิดภาพของหญิงสาวที่เป็นนางแบบก่อนหน้านั้น ว่าถ้าขัดขืนจุดจบจะเป็นยังไง ถ้าเธอคิดจะหนี เธอก็จะกลายเป็นเหมือนพวกนั้นทันที แล้วเขาก็เดินออกไป พอแม่เกดนั่งร้องไห้เสียใจอยู่ที่เตียง จากนั้นฮันเตอร์ก็ได้ไประบายอารมณ์จ้ำจี้กับนิโค พอกำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม เขาดันเรียกนิโคว่าเป็นเกรซนั่นจึงทำให้นิโคหมดอารมณ์และโกรธฮันเตอร์มาก และในวันต่อมาเกรซก็มีทีท่าเปลี่ยนไป เธอได้ทำการแสดงในไลฟ์สดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เธอเริ่มเต้นยั่วฮันเตอร์ แล้วยอดคนดูก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ฮันเตอร์พอใจมาก และเขาก็เริ่มชอบเกรซขึ้นมา แล้วเขาก็ส่งข้อความไปหาแม่และแม็กแฟนของเกรซให้รู้ว่าเกรซนั้นสบายดี แต่เขาไม่ยอมรับสายแม่เลย ถึงแม้ว่าแม่จะโทรมาตั้งหลายสาย อยู่มาวันหนึ่งฮันเตอร์ออกไปข้างนอก นิโคที่หึงฮันเตอร์มาก และไม่พอใจที่เกรซยั่วฮันเตอร์ เธอจึงเข้าไปต่อว่าเกรซและให้เกรซเลิกยั่วฮันเตอร์ซะ เกรซที่ได้จังหวะ เธอจึงคิดจะหนี แต่ทว่ายังไม่ทันได้หนีก็เจอเข้ากับฮันเตอร์ที่กลับเข้ามาพอดี เกรซได้โอกาสฟ้องว่านิโคจะทำร้ายเธอ เธอก็แค่ป้องกันตัวเท่านั้น เกรซที่รู้ว่านิโคและฮันเตอร์เป็นคู่รักกัน เธอจึงเริ่มแผนการปั่นหัวทั้งสองคนให้แตกคอกัน ทางด้านแม่และแม็กที่ร้อนใจมากที่โทรหาเกรซแต่เกรซก็ไม่ยอมรับสาย และรู้ว่าจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีกับเกรซแน่ๆ ทั้งสองคนจึงพากันไปแจ้งความกับตำรวจ แต่ก็ถูกตำรวจปฏิเสธ เพราะว่าหลักฐานไม่มีเพียงพอ ตัดภาพมาที่ฮันเตอร์ วันนี้เขาได้มาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับเกรซ เกรซก็เล่นไปตามน้ำ ทำท่าทีดีใจและคล้อยตามไปกับฮันเตอร์ ทำเอานิโคที่จ้องมองจอมอนิเตอร์อยู่ ถึงกับไม่พอใจที่ทั้งสองคนเหมือนจะกุ๊กกิ๊กลับหลังเธอ พอตกรุ่งเช้า เกรซได้ขอร้องให้ฮันเตอร์จัดเตรียมอุปกรณ์วาดภาพ โดยอ้างว่าเธอจะนำมันมาไลฟ์สดในครั้งต่อไป ทางด้านของฮันเตอร์ก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่ชอบไอเดียนี้มากๆ แล้วเขาก็สั่งให้นิโคไปซื้ออุปกรณ์มาให้ พอนิโคออกจากบ้านไป ฮันเตอร์ก็เข้ามาหาเกรซที่ห้อง เขาได้บอกเธอว่าเขาจะพาเธอออกไปข้างนอก เพื่อให้เกรซเลือกซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ ตามที่เกรซต้องการ แต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่ว่า ถ้าเกรซไปขอความช่วยเหลือแล้วเขาจะจัดการทุกคนที่เธอไปขอความช่วยเหลือ พอมาถึงที่ร้าน เกรซได้ส่งสายตาให้กับพนักงานที่ร้านทันที และเข้าไปลองเปลี่ยนชุด เกรซบอกพนักงานว่านำเสื้อไซส์อื่นมาให้กับเธอหน่อย ฮันเตอร์ที่รู้ทัน เขาจึงรีบเข้าไปหาเกรซทันที และได้พบว่าเธอกำลังเขียนข้อความขอความช่วยเหลือติดกระจกไว้ ฮันเตอร์ที่เห็นก็ไม่สบอารมณ์และโกรธเธอมาก เขาจึงพาเกรซกลับบ้าน พอมาถึงที่บ้าน เขาก็บังคับให้เกรซไลฟ์สดในทันที เกรซพยายามขอโทษ แต่ฮันเตอร์ก็ไม่ฟัง แล้วคราวนี้มันก็ไม่เหมือนที่ผ่านๆมา เกรซได้ถูกทำร้ายผ่านทางไลฟ์สด ต่อหน้าผู้คนมากมายที่เข้ามาชม ในขณะนั้นเอง แม็กก็ให้เพื่อนสนิทได้ไปสืบหาข้อมูลของเกรซ แล้วเพื่อนของแม็กก็ได้เปิดไลฟ์สดของเกรซให้กับแม็กดู แม็กจึงรีบส่งข้อความไปที่เบอร์ของเกรซในทันที ทางฮันเตอร์จึงรีบเอาโทรศัพท์มาให้เกรซและรีบให้เธอโทรไปหาแม็กว่าเธอสบายดีไม่ต้องเป็นห่วง แต่เธอก็ยังทิ้งท้ายไปไว้ว่า เธอรักแม็กนะ ทางด้านของแม็กก็รู้ได้ทันทีว่าเกรซกำลังถูกใครบางคนบังคับให้เธอพูดสบายดีอยู่ จากนั้นแม็กก็ได้ไปหาเพื่อน เพื่อหาข้อมูลคนที่ลักพาตัวเกรซไปว่าอยู่ที่ไหน ทางด้านของแม่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เธอได้ไปแจ้งความอีกครั้ง แต่ก็ถูกปฏิเสธเหมือนเดิม ส่วนทางด้านของเกรซที่กำลังไลฟ์สดอยู่ ฮันเตอร์ได้สั่งให้เธอละเลงสีบนตัว เธอก็ได้กลั้นใจทำและเริ่มร้องไห้ออกมา พอตกดึกเกรซได้วางแผนเอาสีมาผสมสารทำให้เกิดควันเต็มห้อง แล้วเครื่องจับควันก็ทำงานและเกิดเสียงดังลั่นบ้านทำให้ฮันเตอร์สะดุ้งตื่นและเข้ามาดูที่ห้องของเกรซในทันที ฮันเตอร์ที่ไม่ได้ระวังตัวจึงถูกเกรซทำลายเขาที่ตาของเขาอย่างจัง แล้วเกรซก็รีบวิ่งออกมาจากห้อง และเข้าไปที่บ้านเพื่อเอากุญแจรถ แต่ก็หาไม่เจอ บังเอิญเธอเหลือบไปเห็นขนมที่มีถั่วและได้หยิบมันมาด้วย และรีบโทรไปหาตำรวจทันที ฮันเตอร์ได้ตามมาพอดี และรีบจับตัวเกรซไว้ และขังเธอไว้ในห้องเดิม ไม่นานนักตำรวจก็ได้เข้ามาที่บ้านของฮันเตอร์ ตำรวจได้ขอค้นห้อง พวกเขาไม่รู้เลยว่าเกรซขังอยู่ห้องนี้ พอตำรวจกำลังจะเปิดห้อง แต่วิทยุก็ดังขึ้นมาพอดี มีเรื่องเกิดเหตุละแวกนั้น และทำให้ตำรวจออกไปดูเหตุการณ์ในตอนนี้ด่วน เกรซที่ตะโกนเรียกตำรวจกลับมา แต่ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงเธอเลย เธอเริ่มสิ้นหวังที่จะได้หนีออกจากที่นี่แล้ว พอตกรุ่งเช้า ฮันเตอร์ไม่อยากทนกับเกรซอีกต่อไป เขารีบไปขุดหลุม เอาไว้สำหรับฝังเกรซ เพราะในตอนนี้เขาไม่ต้องการเกรซแล้ว เขามีนางแบบคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนเกรซแล้ว จริงๆ มันเป็นแผนของแม็กและเพื่อน ที่ล่อลวงให้ฮันเตอร์ติดกับ และบอกที่อยู่ให้กับพวกเขานั่นเอง ฮันเตอร์ที่รู้ว่ามีนางแบบคนใหม่เข้ามา ก็รีบไปบอกนิโคให้ไปรับนางแบบคนใหม่มาทันที พอนิโคไปถึงที่จุดนัดพบ เธอก็ไม่เจอนางแบบ นิโคจึงวกรถกลับบ้าน ซึ่งเธอก็ไม่รู้เลยว่าแม็กนั้นได้แอบตามสะกดรอยเธอมาด้วย แม็กได้แอบเข้ามาในบ้านเพื่อจะไปช่วยเกรซ แต่ทันใดนั่นเองฮันเตอร์ก็ได้ถือไม้ฟาดเข้าไปที่หัวของแม็กอย่างจัง จนแม็กนั้นสลบไป จากนั้นก็นำแม็กไปมัดไว้ และพาเกรซมาดูแม็ก และบอกให้เธอไปเตรียมตัวไลฟ์สดซะ เกรซได้กินขนมถั่วที่เธอเก็บซ่อนมันไว้ จากนั้นเธอก็เข้าไปจูบฮันเตอร์ แล้วฮันเตอร์ก็ไอและไอหนักขึ้นเรื่อยๆ และหายใจไม่ออก เพราะเขานั้นแพ้ถั่วอย่างรุนแรง เกรซได้จังหวะแก้มัดให้แม็ก และพากันหนีออกมาจากห้อง ฮันเตอร์รีบไปหานิโคในบ้านเพื่อหายารักษาอาการแพ้ถั่ว แต่ทว่านิโคกลับไม่อยากทำตามฮันเตอร์อีกต่อไป เธอได้หักหลังฮันเตอร์ เธอโยนยาทิ้งลงไปในอ่างล้างจานทำให้ฮันเตอร์นั้นโกรธนิโคมาก จึงตัดสินใจกำจัดนิโคทิ้งซะ ฮันเตอร์ที่ไม่มียาตะเกียกตะกายหายใจไม่ออก แล้วก็มาเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน และแล้วเกรซและแม็กก็หนีออกจากที่นั่นมาได้ วันเวลาผ่านไป1 ปี แม่ได้สอบติดเป็นทนาย และเกรซเองก็ได้เป็นนางแบบชื่อดังสมใจ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง ถ้าเพื่อนๆชอบหนังแนวไหนสามารถบอกกันได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วแอดจะหาหนังสนุกๆมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ